ในสายตาของคุณเรอัลมาดริดยังดูน่าเกรงขามอยู่หรือเปล่าครับนับตั้งแต่วันที่ Ronaldo ย้ายออกไปเพราะต้องเสียนักเตะที่เป็นเครื่องจักรถล่มทำประตูออกไปแล้วหลังอยู่สร้างความสำเร็จมายาวนาน 9 ปีต่อมาแม้สามประสาน BBC อันลือลั่นจะล่มสลายเพราะว่าแกเรตเบลไม่อยู่กับร่องกับรอยอีกทั้งเซคิโอรามอสกัปตันทีมจอมยิงประตูอีกหนึ่งไอคอนของสโมสรก็มาย้ายออกไปสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงซะแล้วแต่ทว่าคนที่ยังยืนหยัดพร้อมเป็นเดอะแบกให้กับราชาชุดขาวก็คือคาริมเบนเซม่าห่วงเวลาที่ลาลิกาสเปนอาจจะเสียผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ไปทั้ง Ronaldo รามอสและ Messi แต่มันกลายเป็นว่าเบนเซม่าโดดเด่นขึ้นมาอย่างแจ่มชัดโดยเฉพาะการเป็นดาวยิงที่ดีสุดณเวลานี้ของแดนลาลิกาย้อนกลับไปสมัยที่เบนเซม่าเล่นร่วมกับ BBC นะครับเขาไม่ได้มีสถิติยิงกระจายมากเท่าไหร่นักค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ10ประตูนิดๆเคยต่ำสุดซัดแค่5ประตูเมื่อปี 2017-2018 และสูงสุด24ประตูในปี 2015 เห็นไหมครับว่ามันสวิงขึ้นลงไม่มีความแน่นอนเพราะด้วยนะตอนนั้นเบนเซม่าไม่ได้เป็นตัวหลักเรื่องทำประตูเขาเป็นเหมือนตัวทำทางและป้อนให้เพื่อนทำมาซะมากกว่าดังนั้นตอนที่ Ronaldo ย้ายออกไปทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าเรอัลมาดริดจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนื่องจากขาดคนยิงประตูระดับ25ประตูต่อปีเป็นอย่างน้อยแต่ว่าคาริมเบนเซม่าครับก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าทำไมเขาถึงอยู่ยงคงกระพันเป็นตัวหลักให้กับทีมมายาวนานถึง13 ปีเต็มล่าสุดจากเกมที่ราชาชุดขาวเปิดบ้านไล่ถล่มเรอัลมาโยก้าไป6-1เมื่อพุธที่ผ่านมาหัวหอกเฟรนช์แมนได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูทั้งยิงเองและแอสซิสต์ให้เพื่อน6นัดแรกของลาลิก้าสเปนมากที่สุดในศตวรรษนี้ผลงานยิงไป8ประตูกับอีก7แอสซิสต์รวมเป็น15ประตูมันยังไม่เคยมีใครทำได้ในเกมถล่มมายอร์กาเบนเซม่าก็ทำคนเดียว2ประตูพร้อมกับอีก2แอสซิสต์เรียกว่าเป็นฟอร์มระดับ masterpiece อย่างแท้จริงซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นี้ครับเพราะพี่แกยังกลายเป็นนักเตะคนที่10ที่สามารถซัดบนเวทีลาลิก้าสเปนได้แตะหลักไมล์200ประตูอยู่ในลิสต์ top 10 ร่วมกับตำนานอย่าง Ronaldo Messi และราอูกอนซาเลสซึ่งปกติแล้วนะครับพวกนักเตะกองหน้าอายุ30บวกต้องใช้พละกำลังปะทะกับกองหลังก็เริ่มจะโรยราไปตามวัยแต่กับเบนเซม่าเหมือนกับสำนวนไทยที่ว่าขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดและจากผลงานที่โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆทุกอย่างย่อมมีเหตุผลมารองรับเริ่มจากเหตุผลแรกขึ้นมาเป็นเดอะแบกเต็มตัวหลังจากหมดยุคของ BBC ไม่มี Ronaldo นะครับผมหน้าที่เบนเซม่าก็ต้องก้าวขึ้นมาเรียกว่าไม่มีใครมาบังร่มเงาอีกต่อไปแล้วซึ่งเบนเซม่าก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเพราะตลอด3ซีซั่นที่ผ่านมาเบนเซม่ายิงประตูให้กับเรอัลมาดริดในเกมลีกอยู่ที่ 21-23 ประตูเรียกว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเหมาะสมกับการเป็นดาวซัลโวประจำทีมซึ่งเมื่อบอลอยู่ด้านหน้าแน่นอนแหละครับว่าเป้าหมายแรกที่เพื่อนๆมองหาก็คือเบนเซม่าเขาไม่ใช่กองหน้าที่รอจบสกอร์เพียงอย่างเดียวแต่เป็นสไตล์ที่ถ่างถอยและออกมาช่วยเพื่อนตลอดและก็เป็นนักเตะที่เอาตัวรอดเก่งมากไม่ว่าจะโดนรุมและพื้นที่แคบๆเรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆที่สำคัญด้วยความเป็นพี่ใหญ่สุดของทีมรองจากมาเซโลจึงนำประสบการณ์มาช่วยประคองน้องๆได้ดีเพราะตำแหน่งแนวรุกราชาชุดขาวตอนนี้นะครับส่วนใหญ่อายุยังไม่เกิน25ไม่ว่าจะเป็นลูก้าโยวิชมาโกอาเซนซิโอโรดิโกวินิซิอุสจูเนียร์ขณะที่เอเดนอาซากับแกเรตเบลก็ยังไม่อาจเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ดังนั้นการขึ้นมาเป็นเดอะแบกของคาริมเบนเซม่ามันช่างถูกที่ถูกเวลาจริงๆเรื่องที่2พี่แกได้รับความเชื่อมั่น ไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลหรอกครับไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหนอยู่ก็ตามหากเราได้รับความเชื่อมั่นจากผู้นำมันจะส่งผลต่อกำลังใจและยกระดับฝีไม้ลายมือขึ้นมาซึ่งก็แน่นอนแหละว่าเบนเซม่าได้รับสิ่งนั้นจากบอร์ดบริหารโดยเฉพาะจากเปเรสประธานสโมสรนั่นคือการได้รับมอบสัญญาออกไปถึงปี 2023 เมื่อได้เชื่อมั่นบวกกับฟอร์มการเล่นที่พุ่งพรวดไม่หยุดนะครับจึงทำให้เบนเซม่าฉายแววความเป็นหัวหอกระดับโลกออกมาอย่างในเกมล่าสุดที่มาดริดถล่มเซลตาบิโก้ไป6-1เขาเองก็กดแฮตทริกให้แฟนบอลได้ดูเป็นขวัญตาอีกแล้วซึ่งพี่แกนะครับฟอร์มดีจัดจนถึงขั้นที่ฟลอเรนติโนเปเรสออกมาอวยยศนักเตะรายนี้ว่าคู่ควรแก่รางวัลบัลลงดอร์ไม่แพ้นักเตะคนอื่นๆจึงพอเข้าใจได้ว่าทำไมมาดริดถึงเก็บเบนเซม่าเอาไว้เป็น10 ปีเรื่องที่ 3 ได้โค้ชที่รู้ใจต้องบอกว่าแท็กติกของแต่ละกุนซือก็มีส่วนสำคัญในการโชว์ฟอร์มเหมือนกันครับซึ่งคาริมเบนเซม่าได้เล่นให้กับโค้ชที่รู้ใจในช่วง 2-3 ปีหลังทำให้เขาไม่ต้องเปลี่ยนสไตล์อะไรมากมายดีเสียอีกที่ผู้จัดการทีมก็มีคู่มือใช้งานเขาไม่ว่าจะเป็นซินดีซีดานอดีตเฮดโค้ชราชาชุดขาวที่ช่วยกันสร้างความสำเร็จทั้งคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือแม้กระทั่งล่าสุดก็เป็นคาร์โลอันเชลติซึ่งก็เคยเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาแล้วจากนั้นองค์ประกอบต่างๆมันก็หลอมรวมให้คาริมเบนเซม่าระเบิดฟอร์มเก่งออกมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันถึงขั้นที่ดิดิเยเดชองนะครับอดใจไม่ไหวยอมเคลียร์ปัญหาต่างๆในทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อเรียกตัวเบนเซม่ากลับมาลุยศึกยูโร 2020 เพราะด้วยผลงานแบบนี้มันก็ยากเหลือเกินละครับสำหรับการมองข้ามฟอร์มแบบนี้การถูกเรียกไปลุยบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ปีหน้าไม่น่าใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วดังนั้นในวันที่ลาลิก้าไม่ค่อยได้รับความสนใจและมาดริดถูกมองว่าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนแต่เบนเซม่ากำลังพิสูจน์และท้าให้โลกเห็นว่าราชันอย่างไรก็คือราชันต่อให้ต้องเสีย CR7 เสือรามอสออกไปพวกเขายังคงเป็นเรอัลมาดริดเหมือนเดิมการขึ้นจ่าฝูงลาลิก้าสเปนตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกพวกเขาได้ประกาศศักดาเห็นแล้วว่าพร้อมทวงบัลลังก์แชมป์คืนจากแอตมาดริดมาแล้วซึ่งสถิติการยิงประตูของเบนเซม่านี่แหละครับคงไม่จบลงแค่นี้อย่างแน่นอนมันจะเพิ่มได้มากขนาดไหนก็น่าติดตามมากบางทีเราอาจจะได้เห็นคาริมเบนเซม่าซัดทะลุ 30 ประตูเป็นครั้งแรกในชีวิตค้าแข่งก็เป็นได้ในปีนี้นะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ